ทางอ้อมมากัน
อืม
คือคล้ายๆการเลือกสวเนาะนะครับคล้ายๆเลือกสวคือ สหภาพต่างๆเนี่ยหนึ่งสหภาพหนึ่งโหวตนะครับก็จะมีสิทธิ์โหวตกันเพราะฉะนั้นการที่เราได้บอร์ดมาเนี่ยก็คือประมาณว่าเป็นคนหลักประมาณ1,000 คนเลือกกันเอง ว่าใครจะสามารถเข้ามาเป็นบอร์ดได้นะครับเพราะฉะนั้นประเทศไทยเนี่ยถ้าใครติดตามในขบวนการแรงงานพบว่าประเทศเราเนี่ยมีจำนวนสหภาพเยอะมาก
อืม
แต่กลับเป็นสหภาพผีคือไม่มีสมาชิกไม่ได้ทำงานจริงมีสหภาพไว้เพื่อให้โหวตเลือกตั้งทางอ้อมประกันสังคมนะครับเป็นแบบนี้ตั้งแต่ปี 33 จนกระทั่งปี 57 รัฐประหาร ก็จะทำทำไมล่ะ <laughs> ก็แต่งตั้งไปเลย
อืม
57 ถึง 66 นะครับก็เป็นการเป็นบอร์ดที่มาจากการแต่งตั้งอยู่ 9 ปีนะครับจนกระทั่งพวกเราเลือกเข้าไปเนี่ย สิ่งนี้ก็คือชัดเจนนะครับที่ผมอยากย้ำคือ ปีศาจทุกสายพันธุ์เขากลัวแสงสว่าง เขากลัวสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นะครับแล้วเขาก็กลัวว่า
อืม
กลัวมากกว่าพวกชนะเลือกตั้งอีกครับไอซ์คือ กลัวว่าถ้าเราได้รับเสียงสนับสนุนมากพอเนี่ยจะทำให้การตรวจสอบ ของเราเนี่ย น่าเชื่อถือมากขึ้น
อืม
นี่คือสิ่งที่พวกเขาค่อนข้างระวังอย่างมากเลยนะครับผม
ก็ต้องบอกว่า สหภาพผีที่อาจารย์จับ พูดถึงเมื่อกี้นะคะถามว่าเป็นสหภาพอย่างไรก็ คือเวลาผลิตปฏิทินกันมาปีละ 50-70 ล้านใช่ไหมเราอยากรู้ว่าเขาไปแจกใครใช่ป่ะในห้องนี้มีใครเคยได้ปฏิทินประกันสังคมไหมคะ
ไม่เคยได้ไม่เคยเห็นด้วย ไม่เคยเห็นด้วย
มีไหม สักหนึ่งคนมีไหมคะไม่เคยใช่ไหมมีใครในที่ดูอยู่ทางบ้านเคยได้ปฏิทินประกันสังคมไหนบอกหน่อย แต่เนี่ยค่ะปฏิทินเหล่านี้จะถูกจัดสรรไปให้สหภาพเหล่านี้ใช่ไหมเอาไปแจกคนที่บอกว่าอยู่ในสหภาพ แล้วคนในสหภาพเนี่ยคือเอาพูดตรงๆนะบางทีเนี่ยมันก็เป็นการไปเกณฑ์คนกันมาใช่ไหมไปเกณฑ์คนกันมาคือเป็นใครก็ไม่รู้แต่ว่าเอาชื่อเนี่ยมาบอกว่าโอเคอยู่ในสหภาพ แล้วพอเป็นการเกณฑ์มาแล้วก็กลายเป็นสหภาพผีอ่ะคำถามก็คือว่าคุณบอกว่าเอาปฏิทินไปแจกคนในสหภาพ เหล่านี้ คุณแจกใคร <laughs> นี่คือสิ่งที่ไม่สามารถมีใครหาคำตอบได้ นะคะ ว่าเอาสิ่งเหล่านี้ไปแจกใคร
ขออนุญาตค่ะ
ค่ะ
คุณไอซ์พอจะมีตัวอย่างปฏิทินที่เคยแจกผ่านๆมาบ้างไหมคะอยากจะเห็นเป็นบุญตาบ้าง
จริงๆอ่ะสามารถ search Google ได้เลยนะคะปฏิทินประกันสังคมแล้วก็
เคยมี
search ปี68 67 66 65อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นปฏิทินที่
อ่ะลอง search นิดนึง
ลอง search ดูก็ได้นะคะปฏิทินประกันสังคม นี่ ปี66นะคะ
อ๋อล่าสุด
เลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นไหนลองดูซิว่ามีปีอื่นๆไหม
ปฏิทินประกันสังคมเนี่ยใช้งบปีละ50 กว่าล้านบาท
อ่า
นะครับ
โรงพิมพ์ไหนเป็นผู้ผลิต
ผมคิดคือที่แรกพวกผมก็พยายามแทร็กดูเนาะแต่ว่าไม่สำคัญหรอกว่า ใครผลิตมันสำคัญตั้งแต่กระบวนการการตรวจรับกระบวนการอะไรต่างๆนะครับซึ่ง20 ปี 50 ล้านก็คือ 1,000 ล้านบาท
อืม
1,000 ล้านบาทนะครับที่เราใช้กับงบประมาณตัวนี้ประกันสังคมมีงบประชาสัมพันธ์300 ล้านนะครับ1 ใน 6 คือการทำปฏิทิน
อืม
หนึ่ง
นะครับซึ่งเป็นงบประมาณที่สูงมากถ้าเราพันล้านเราไม่ทำปฏิทินใน20 ปีนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราก็จะมีเงินไปลงทุนแล้วได้ดอกผลเนี่ยกลับมาก็เบ็ดเสร็จ 2,000 ล้านบาท หมายความว่าในเวลา 20 ปี การทำปฏิทินของเราสูญเสียเงิน หลัก 2,000 ล้านบาท
อืม
ค่าเสียโอกาสต่างๆที่เกิดขึ้นจริงครับ
คือจริงๆแล้วอ่ะงบการทำอ่ะถ้าเรารู้ว่าทำที่โรงพิมพ์ไหนจำนวนเท่าไหร่กระดาษกี่แกรมอ่ะคนที่อยู่ ในวงการสื่อสิ่งพิมพ์อ่ะ
สามารถคำนวณได้ว่าคุ้มค่าไหมใช่ไหมคะ
อย่างพี่อ่ะพี่ อยู่กับเรื่องสื่อสิ่งพิมพ์อ่ะพี่จะคำนวณรู้เลยว่าประมาณเท่าไหร่
ครับ
แจกที่ไหนบ้างจำนวนเท่าไหร่
ผมอยากแชร์ว่าก็เป็นเรื่องหนึ่งที่พวกผมสงสัยอยู่เนาะสงสัยอยู่คือ อาทิตย์ก่อนเนี่ยอาทิตย์ก่อน ไม่เอ่ยชื่อกันทีมของเราเนี่ย <laughs> เราเรียกว่าเป็นมือปราบ Water Mist คือสามารถโค่นโครงการ77 ล้านบาทได้คือการผลิต เป็นระบบดับเพลิงนะครับที่เราเคยได้รับข้อมูลประมาณว่ามันไม่ผลิตน้ำยาแล้วนะครับแต่ว่าพอได้ข้อมูลจากกรรมาธิการในต่างๆเนี่ย ทีมงานของเราเนี่ยสามารถยืนยันให้ยกเลิกสำนักงานยอมยกเลิกนะ หรือแม้กระทั่งการลงทุนในสินทรัพย์นอกตลาดหลายตัวเนี่ยเรามีบันทึกข้อความว่าให้ชะลอ กลัวสาธารณชนสนใจชะลอ บางอย่างมูลค่าพันล้านหมื่นล้าน Water Mist เนี่ย77 ล้าน แต่ปฏิทินเนี่ย ยังไงก็
ต้องทำ
จะทำยังไงก็จะเอาให้ได้แบบยอมบิดผลประชาพิจารณ์บิดผลประชามติยอมทุกอย่างจนผมก็สงสัยแล้วว่า ทำไม ต้องทำอะไรแบบนี้เนาะไม่ยอมลดปริมาณด้วยนะคือเราบอกว่าต่อได้ปีนี้ขอลดครึ่งหนึ่งทำ20 ล้านก็พอได้ไหม ปรากฏว่ายังไงก็จะทำก็เป็นข้อสงสัยถ้าใครทราบ ตรงนี้ก็อาจจะต้องชี้แจงช่วยเราคิดด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเขายืนยันว่าจะทำกันขนาดนั้น
จริงๆอ่ะกรรมาธิการติดตามงบเคยขอข้อมูลกลับไปนะคะว่า10 ปีย้อนหลังเนี่ยทำเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าจริงๆข้อมูลเนี่ยมัน เขาส่งกลับมาให้ไม่ครบนะคะคือเข้าใจว่าส่งมา ตัวเลขเนี่ยงบประมาณอ่ะ10 ปีย้อนหลังแต่ว่า สัก ปี 5 ปีล่าสุดอะคือมีตัวเลขว่าส่งไปให้สำนักไหนที่เป็นสำนักงานในจังหวัดอะค่ะเท่าไหร่แต่ว่าพอปีหลังๆจากนั้นอะไม่มีละ เออดังนั้นก็เป็นอะไรที่ติดตามยากพอสมควรว่าสุดท้ายเนี่ยคือคุณเอาปฏิทินไปให้ใคร
อืม
อืม
นะคะก็เป็นสิ่งที่พวกเราก็พยายามตามล่าค้นหาอยู่เนาะ คือปีนี้เนี่ยถ้ายังไงก็แล้วแต่ปีใหม่ปุ๊บเนี่ยก็อยากจะให้ทุกคนเนาะได้ลองไปที่สำนักงานประกันสังคมเลยแล้วก็ไปขอปฏิทินกันเนาะว่าที่บอกว่าแจกจ่ายไปตามสำนักงานประกันสังคมทั่วประเทศเนี่ยได้มีการแจกจ่ายจริงหรือเปล่า
ใช่
นี้กำลังคุณดีมกำลังพยายามคำนวณให้คุณพี่ที่มาถามเมื่อสักครู่อยู่นะคะมีระหว่างที่ รอผล มีคำถามอื่นเพิ่มเติมไหมคะจริงๆอยากได้คำถามจากฝ่ายต่อต้านบ้างว่าทำไมถึงจะไม่เห็นด้วยกับสูตรนี้เนาะเราจะได้พยายามทำความเข้าใจกันนะคะหรือจะมีใครพยายามโค้บไหม เอาสักหน่อยไหมนะคะว่าแบบว่าทำไมถึงจะไม่อยากให้มันผ่าน
อืม
พยายามหาอ่านในคอมเมนต์ที่คอมเมนต์มาใน YouTube ด้วยนะคะก็
มัน
ยังไม่มีนะคะว่า
มันไม่มีหรอกเพราะไม่ใช่
ครับ
ทำไม
เงินเขาเอง
อันนี้ มีคุณพี่เดี๋ยว
โคบให้ค่ะโคบให้
ใครเขาให้
คอมเมนต์เยอะใน TikTok เลยเดี๋ยว
มีด้านนี้ครับ
อ่ะค่ะ
เออ
มา
หนักมากหนักมาก
เหรอว่า
รอตอบนะคะคุณดีมอาจารย์จัด
เดี๋ยวให้ท่านนี้ก่อน
โอเคเชิญ